ดอ่ะ
ต้องตั้งเวลาเปิดอะ
อ๋อ
ไม่อันนั้นนี่รู้สึกว่าเปิดทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ
เหรอ
มันมาที่ไหนพี่เจนไอ้ดำอ่ะ
นี่แหละ
ลงของยังไงไม่ทันมองได้ยินแต่เสียง
อะไรอีนี่สั่นละแน่ออกไปข้างนอกเหรอ
ไอ้นี่เหลือรวยไม่รู้
ตลอดนะอีนี่แหละแล้วก็อีนี่แหละโดนไอ้ดำไล่
ตัดเลยเลย
นอนนอนนอนลง
จะอ่อยเขาแต่เขาไม่สนใจไงโดนกัดเลย
ทำใหม่
ฮะ
ทำใหม่ ตัวสีดำอ่ะ
อ้าว ทำแล้วเหรอ
สีดำอ่ะทำ
อ้าวที่มันไปบ้านนู้นบ่อยๆอะ
ตัวลายยังไม่ทำ
เอามันคนละอ๋อมันคนละตัว
รู้ดี ตอนผมอุ้มอยู่เลยเราผู้สาว
อุ้ย ผู้สาว
แล้วก็มีเจนทีแต่ตอนนี้มันเป็นสิ่งที่แล้วเจนที ไป
ก็ไม่แมวด้วย
เย็บเลยพี่แม่เย็บเลย
แม่เขาต้องไปเอาข้าวไว้ให้กินที่นู่น จะพาอุ้มกลับมา
ถ้าเป็นไอ้รวยอ่ะพี่เจนบอกเขาเอาไปเลย
อ๋อฝากด้วยครับ
กางเกงเวสปอยลงใหม่ๆไม่ได้รีวิวมา3 เดือนแล้วมั้ง หรือว่าเกิน
88 ปี
แต่ขายได้ตลอดนะลงใหม่ตลอดเลยพี่
ขาก็บอกสวยๆนะ
อุ้ยตัวนี้แมทจังเลยเธอ อุ้ยทำไมวันนี้เธอดูขาวจังเลยอ่ะในกล้องอ่ะ
ภาพลวงตา
อ๋อเหรอ
ผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ดี เดี๋ยวนี้เขาแบบใส่กัน
ยูนิเซ็ก
ได้หมดแล้วเขาไม่ต้องแบบ ชายผู้หญิงนะพี่
เหมือนแฟนเธอเอาเสื้อเธอไปใส่เนาะ
ใช่ ใส่ด้วยกันแล้วทุกวันนี้
อุ๊ยเด็กช่าง
โอ้โห
เธอดูฉันเจอเด็กช่างสิคะ
เธอดูนี่ฉันเจออะไรเยอะ
CK โอ้โหป้ายังอยู่เลยคุณพระ โอ้ my god ยังไม่ได้ใส่อุ้ยสติกเกอร์
คิดดู
กระดูกกระเดิมมาให้
สติกเกอร์ยังอยู่อ่ะเอาดิ
แล้วแบรนด์คือแบรนด์ระดับโลก
โลก
CK
CK
ไม่ค่อยได้รีวิวเลยใครจะรับ
F เลยรีวิวส่งฟรีกระสอบใหม่ไม่รวมค่าส่งนะคะเราจะรีวิวกัน3 เดือนรีวิว1 ครั้งนะสำหรับรุ่นนี้
อุ้ยปังว่ะปัง
อย่างอ่ะ
ดูสิฉันเจออะไรเธอ
เจออหย่าง
ปั๊ม
Carhartt Carhartt แล้วก็แบบ
ทรงช่าง
ทรงช่างด้วย
น้องช่างน้องช่าง
คุณพี่ คุณพี่
คุณพี่ เสียงสูงมาก
Dockers กระสอบ Dockers ล้วนแล้วขายไปยัง
หมดแล้ว
หรือจะเอามาขายอีก
ก็
มีคนซื้อปะวะ
ไม่หรอก
อุ๊ยอุ๊ย พี่โจ๊กเหรอเนี่ย
ใคร
พี่โจ๊กเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใหม่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ใส่คาโก้อะ
เอ้ยมันวิ่งไปไหนอะ
อะไรอะ
จบ
มาแล้วคาโก้
คาโก้พี่โจ๊กคาโก้มาเปลี่ยนไปมาแล้ว มันกระโดดจากบนโต๊ะลงไปเหรอ
เออ
โอ้โห อ๋อ เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใหม่ โอ้โหจำไม่ได้เลยหล่อเกิน
อืม
เกินต้าน ก็เธอน่ารักจนเกินต้าน ขนาดนี้
อืม
เป็นไง <laughs> โปโล
เดี๋ยวจะร้องให้ฟังนะทุกคน
อะดิอะดิดิ ตาถึง อุ้ย
มองเลยเป้าเลย
เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้จะรักคนคนนี้ โอ้ยลูกค้าบอกหยุดเถอะ
ขอร้อง ไม่ชอบอ่ะ
ขอร้อง อย่าหยุดร้องไม่ใช่นะ หยุดร้องเถอะ
คุณจะไม่ค่อยได้สาระอะไรจากช่องนี้
สาระไม่ค่อยดี เอ้ย ไม่ค่อยมี หน้าตาดีเป็นวันๆ มีเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียบ้างนะพี่ รุ่นนี้เป็นงานรวมเกรดนะจ๊ะโอ้โห ดูทีพี่ขายบอกตรงตรงใครจะบอกพี่ 3,000 กว่า
ตัวไหนเลอะซักเอา โอ้ย แก๊ปคาโก้
แก๊ปแล้วเป็นคาโก้ด้วย3,200รีวิวส่งฟรีพี่จะหาราคา 3,000 กว่าแล้วเกรด A เป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราขายส่งอยู่เรารู้เนาะ
เกรดเอยังมี
ว่ามันควรอยู่ราคาไหนนะคะ
อยู่ ยังมีอยู่บ้างอู้
อุ้ย Wrangler cargo มีแต่ว่าคือแพงอ่ะพี่แบบ 5,000 กว่า
5,000ละมั้ง
5,000 บวกอ่ะ ซึ่งมันเกินปุยมุ้ยอ่ะ cargo Wrangler แยก cargo นะ separate cargo you know okay เพราะฉะนั้นใครจะรับรีวิวมารีบมาเลยจ้ะ เนี่ยค่ะก็บอกนะ ใครมาถามหาค่ะเดฟซึ่งไม่มีนะคะ
ชอบ Dockers ว่ะสวยสีเนี้ย
เห็นไหม สีจะคลาปะปนกันไปนะคะ ใส่ทำงานใส่เที่ยวใส่อยู่บ้านใส่ปีนเขาดำน้ำดูปลากำลังได้หมดพี่ ถ้าเราใส่ได้นะแต่ส่วนใหญ่ไม่มีใครใส่หรอกดำน้ำ ขึ้นเหนือล่องใต้ได้หมด พี่เอ้ยทำงานนะทำงานได้ทุกอาชีพ ไซส์อยู่ประมาณ 30-40 นะคะ ซึ่งถ้าลูกค้าถามหาไซส์เล็กในนี้จะไม่มีจ้ะโปโล
เอาไปแก้เอวเอาไง
ใช่ ถ้าอยากได้ทรงลุงต้องเอาไปแก้เอวนะคะพี่ ซึ่งเราขายของเราจะไม่ให้ความหวังลูกค้านะคะ
มีคนไปโดนหลอกมาเขาบอกว่าทรงลุง่เขาใช้แคปชั่นเลยนะทรงลุง
ใช มันไม่ใช่ทรงลุง มันคือเวสปอยงานเดิม
โคลัมเบีย
โคลัมเบีย ซึ่งลูกค้าต้องเอาไปแก้เอวก่อนถึงจะกลายเป็นทรงลุงนะคะ เพราะเราจะไม่ขายของแล้วหลอกลวง เราจะบอกตรงตรงแล้วเราให้ดูทั้งกระสอบเวลารีวิวนอกจากแบบ300 400ถ้าอย่างเงี้ยมันจะไม่หมดนะคะ มันเยอะจริงๆ มีเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียบ้างนะคะพี่ 10% บวกลบตัวไหนเลิกไปซักเอานะคะ ยังไงก็ขายได้ขายดีมีกำไรพี่ขายตั้งแต่ก่อนโควิดนะรุ่นนี้นะ ตอนนี้โควิดกี่ปีแล้ว3 ปีแล้วมั้ง ก็ยังขายอยู่นะคะซึ่งแสดงว่าลูกค้าซื้อซ้ำจ้ะคาโก้อีกแล้วอาจจะมีคาโก้ให้ลุ้นบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะพอหอมปากหอมคอพี่
กรุบเกร็บกรุบเกร็บ
ซึ่งใครอยากได้คาโก้ล้วนมาแล้วนะคะมาแล้ว
หากฉันมีเวทมนต์
อุ้ย
จะเสกให้เธอ
ต้องติงแตก
เฮ้ยยะ
ไอหยังอ่ะ
จะเสกให้เธอมารักแต่หนู
มันร้องว่าอะไรนะ
เฮ้ยเดี๋ยวโดนลิกเดี๋ยวโดนลิก
ดิกกี้
ดิกกี้อะไรดิกกี้อะไรพูดไป
ดิกกี้คาโก้
นี
อุ้ย
่ มาได้ไงก่อน อุ้ยตัวนี้
มาได้ไง
ใครจะเอาพี่โจ๊กเอาเปล่าโจ๊กไปยังวะ
ไปแล้วมั้ง ชมหล่อทีไปเลยด็อกเกอร์
โจ๊กอยู่ในบุกร้านพี่โจ๊ก
จะเป็นเฮอไม้โอนนี้จะเสกให้พี่โอนเงินให้หนู
สวย สวย
อ่ะโชว์ไปที
อุ้ยมันใหญ่ไปว่ะ
อุ้ยรำคาญคนผอมมาดูสิอ่ะหมุนซ้ายหมุนขวาค่ะ
ผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ดีเฮ้ยอันนี้โคตรหล่อเลยอ่ะ
คาโก้อุ้ยเป็นไปได้ไงวะปกติบางลูกเปิดมาเจอตัวแดงนะคาโก้นะ ค่ะเพราะว่าเสียแบบเสียหมดเลยนะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ลูกสาวอับโลก
สาวอวบโลก อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 
คาโก้ตัวนี้หล่อหล่ออีกแล้วมันแมนเลยครัชมันแมนเลยครัช
ไม่เห็นพี่กดกล้องต่ำอยู่
ไม่เข้าไม่เข้า เอามือได้เลย
โอ้ยเห็นไหมบางตัวก็หล่อๆเลยจ้า
โอ้ย
อุ้ย
ตก
อกตกใจเป็นคนฝันอ่อนคาโก้อีกแล้วทำไมลูกนี้อ๋อคาโก้หลายตัวจัง
เปียกมา
ทำไม ก่อน
พี่มารักกันน้อง
เสกให้พี่โอนเงินให้หนู
รีวาย
มาได้ไงก่อนรีวาย
รีวายเดฟนะตัวนี้หล่อๆเลยวะ โอ้ยปังมากแม่
เฮ้ยเป็นไปได้ไงก่อนเธอ คาโก้แรงเลอร์3ตัวละมั้งแรงเลอร์
แรงเลอร์ หลุดออกมาหมดแล้ววันนี้
ตายแล้วฝันร้ายกันเลยทีเดียวเชียว อุ้ยตัวนี้ก็หล่ออ่ะ
แบรนด์อะไรข้างหลังดูกระเป๋าข้างหลังดิพี่เจนสวยมากเลย พี่เป็นขาจ้ำเธอ
อุ้ยน้องเป็นขาจำอุ้ยขาบิดขาบิด
ขาพี่
อุ้ยหล่อๆเลย มันหล่นปุ๊บแตกปั๊บเลย เฮ้ยหล่อจังเลยอาเท่จังเลยมูหันมาดูสิ
อุ้ยเดี๋ยวนี้มันคืออะไร
ฉันบอกแล้วมันหล่อตอนนี้อุ้ยเอารองเท้าออกไปหน่อยสิเธอน่าเกลียดมากเลยอ่ะ ไม่ฉันบอกแล้วว่าหล่อ
อุ้ย
เห็นไหมเท่ๆเลยครับ เขาบอกรู้เลยนะเนี่ยชอบแมวขนาดรองเท้ายังเป็นรูปแมวเลย
ผู้หญิงก็ได้
ดูดิดูดิโอ้ยหล่อๆเลยครับ
อุ้ยแต่คาโก้มาอีกแล้วนะเนี่ยแรงเลอร์ด้วย
อะไรวะเนี่ยมาเยอะเกินไปละ
มันจะเกินปุยมุย
เออ ลุงยีฉันเอาไอ้นี่แหละฮุลฮุป
อยากเป็นแฟนแต่ได้แค่เพื่อนคุย
เฮ้ยมันจะเกินปุยมุย
เกินปุยมุย
เอาขนมแช่เย็นยังอ่ะ
แค่แล้ว
ฟังเดี๋ยวมันเสีย เจอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้
สงสารลูกค้านะ
เอออะไรพี่ทนทนเอาหน่อยนะเดี๋ยวก็โตแล้ว พี่ทนเอาหน่อยนะหนูก็โตแล้วพี่
ใช่จะป้า Dockers
Dockers จ้า
เยอะนะ Dockers
Dockers คือแบบ
อันนี้ก็ Dockers
ก็สวยอยู่นะ
เป็นอะไรที่เจอ
โอ๊ยมาอีกแล้วเหรอ ไม่มาเยอะจังเลยอ่ะ
คาโก้
ใครได้ลูกนี้คุ้มมากๆอะพี่เพราะว่าบางทีเราเปิดเจอแบบตัวสองตัวเองนะ ทาโก้นะ อะไรอะ
เธอตอน
ลี
เช้า
่ ไม่ต้องก็ได้พี่เจมมันไม่มีโลโก้
ทนทนเอาหน่อยนะเหมียว
เดี๋ยวพี่ก็โตแล้ว เอาดิ ทนทนกลิ่นปลาเค็มมาหน่อยนะหมิว อุ้ยกลับบ้านผมหิวข้าวต้มเลยครับพี่ อยากกินข้าวต้มปลาเค็มเลย
โหย
อย่างอ่ะ
ซาร่า
ซาร่าก็แพงแพงไม่รู้แพงอะไร
อุ้ยพันเท่าไหร่อ่ะ
เชิ้ตอย่างเดียวก็เป็นพันละเชิ้ตขาวล้วนๆเนี่ยมองไม่เห็นนะ
ว่าใส่ได้ป่ะซาร่า
เอาไปให้พ่อขายดิเธอไปอ่ะ
พ่อยิ่งขออยู่ ขอแต่ เงินไม่เดินเลยเงินไม่เดิน
เฮ้ยนานๆพ่อว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขายได้ค่อยโอน
เงินไม่เดิน เงินพ่อไม่เดินนะ
เนี่ยพูดฝากไว้
ลีอุ้ยพ่อดูอยู่หรือเปล่า
อุ้ย ดูอยู่หรือเปล่าวะเนี่ย โดนแน่
ตูนฝากไลฟ์ไว้ด้วย
พ่อนี่ทุกคลิปน่ะ ตอนนี้อาจจะเลี้ยงอีส้มจี๊ดอยู่ไม่ว่าง
อาจจะเลี้ยงลูกอยู่
เลี้ยงหลาน เอาหรือว่าลูกวะ
พอแล้ว
พ่อไม่ว่างมาดูหรอกเวลานี้
เลี้ยงอีส้มจี๊ดอยู่
เลี้ยงส้มจี๊ด
มา
มาชื่อส้มจี๊ดลูกอีแดง
ลูกรักลูกรักแม่ชื่ออีแดงลูกชื่อส้มจี๊ด
ลูกรักเขาเขาบอกตัวนี้ลูกรักเขา มาอีกแล้วคาโก้
คาโก
โอ้โห
โคคาคาโก
แมวตายร้องไห้อะเนี่ย
ฮะ
แมวตายร้องไห้ไม่หยุดเลยพ่อ
เอาเลี้ยงแมวด้วยเหรอ
เลี้ยงแมวแมวตาย
มีตอนแรกแมวหมามีหมดเลยที่บ้าน
บ้านหนูน่ะนะ
ของเขาให้ข้างบ้านมาอยู่เขาให้ข้าวทีนี้เพราะว่ามัน
คาโก้
เฮ้ยมาเยอะเกินไปปะวะ
เลยให้ข้าวมันทีนี้มันก็คิดว่าบ้านมันแล้วทีนี้
ทำให้ตายไหม
เอาออกหมดเลยออกหมดเลย เดี๋ยวต้องถ่ายรูปใหม่แล้วเนี่ยเวทพอยต์พรุ่งนี้ก็ได้
มาไม่ไปนะ
มันเขียนว่าวินเทจเลยอ่ะมันสวยด้วยนะ ทรงสวย
อ๋อแสงตอนเย็นนี่คือสวย
เอามา เอามาน้องรัก ไอ้หนู
ไอหมิวอายุเท่าไหร่แล้ววะไอหมิว
เอามาน้องรักนี่เหรอ
20
อ๋อผมมีลูกเป็นลูกคนเดียวครับพี่
22
22เหรอหมิว22เหรอเด็กที่สุดเลยเนาะ20 23
23เหลืออยู่23หัว
23
ไอ้เบนซ์แก่แล้วนี่มันเรียกเราลุงกับป้าได้เลยนะนี่ <laughs> เฮียมันจะเกินไปปะวะคาโก้อะ อุ้ย คุณพ่อสวัสดีค่ะ
พ่อไหน พ่อหัว
พ่อมึงอะ เอาแบบนี้ส่งไม้พ่อจะขายตลาดและคนเดินเด็กเทคนิคชอบพ่อลูกนี้เลยเหรอคาโก้เยอะมาก
ว่าแล้ว
มีดิกกี้มีแรงเลอร์ด้วยพ่อ
สวยแล้ว พ่อเมื่อกี้หนูไม่ได้เป็นคนนินทาพ่อเลยแม้แต่นิดเดียว หนูไม่ได้พูดอะไรเลยเบนเป็นคนพูด
มาจริงว่ะพ่ออุ้ยอายุยืนเว้ยอายุมั่นขวัญยืน คุณพ่อประสิทธิ์
กูหลักพูดอยู่ว่าพ่อจะเอาอยู่นะ
คุณพ่อประสิทธิ์เพ็ญพิทักษ์ลูกสาวชื่อปาริสาเพ็ญพิทักษ์
ขายแล้วพ่อ
พ่อคาโก้เยอะมากเนี่ยพ่อกำไรแน่น
เอาไม่มีใครเอาพ่อเอฟนะ
ๆส่งเลยมุกเอ้ยพ่อ
พ่อเอฟแล้วนะลูกเอ้ย
ส่งเลยมุกเอ้ย ได้เลยพ่อเดี๋ยวหนูจะบอกให้มันส่งเลยนี่คาโก้เยอะมากจริงไม่เคยเจอคาโก้เยอะขนาดนี้นะนี่พูดจริง คาโก้นะพ่อคาโก้ลูก 7,500 นะเนี่ยเจอในนี้กี่ตัว
9ปะล่ะ
เอา 7,900ล่าสุด79
ล่าสุด
79
ใช่ไหม79แล้ว
79พี่เอ้ยพ่อ นี่ได้กี่ตัวเนี่ยคาโก้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13เท่าไหร่มุก13
เอาปิดการขาย
14 15 15ตัวคาโก้ขายไปอีก250ถูกมากนะพ่อ
เอฟแล้ว
F แล้วคุณประสิทธิ์ F คุณประสิทธิ์เข้ามาตอนไลฟ์สดพอดีเลย นี่ประสิทธิ์เพชรพิทักษ์
เดี๋ยวส่งเลขบัญชีตามไปครับ
วิพ่อไอเบนบอกว่าเดี๋ยวส่งเลขบัญชีตามไป ทำไมมันเอียงเอียงวะ
มันยังไปทางนู้น
มันเอียงอย่างเงี้ยเธอเอียงอย่างเงี้ย
มันยังไปทางนู้น
อ่ะหมิวมาดูช่วยพี่เจนดูหน่อยดิมันเอียงอย่างงี้เนี่ย
เอาโยนมาโยนมาให้ก็จับวางจับวาง
ไม่ใช่ มันเอียง
อ่ะระวังระวัง อ่ะให้น้องหมิวให้น้องหมิว ตลาดถามหาอยู่กางเกงทำงานเขาถามเนี่ยพ่อขายดี เอาขึ้นไปหน่อยขึ้นไปหน่อยเลยดึงขึ้นไปหน่อย
ขายกันเองนี่แหละก็บอกขายกันเอง
กูบอกว่าสั่งทำอะไร
ทำไมพ่อพิมพ์เก่งจังเลยวะโหยหมิวมึงก็เอียงตามพี่เจนเลย
เว้นกันอะไรวะเอ้ย เดี๋ยวไม่ลองเรียนดูอ่ะ
โอ้เบนนี่นะ หนักกว่าเดิม
พ่ออีส้มจี๊ดเป็นไงมั่ง <laughs> อีส้มจี๊ด วางเลยไหนสวยวางเลยอ้าวไอเบนได้แล้วหนึ่งตัวเว้ยซาร่า
ไม่เอา
เอาให้พ่อไปขาย
เอาดิกี้
คิดถึงพวกเองตอนทำร้านส้มตำพ่ออย่าไปบอกสิ ว่าเรากินปลาร้าบ่อยเราก็แบบ ไม่กินอ่ะคันอย่างนี้
บอกเขาว่ากินไอ้ข้าวเหนียวญี่ปุ่นอะไรเนี่ย
กินเป็นตัว น้ำไม่กินกินเป็นตัวตัว
ข้าวเหนียวญี่ปุ่นบอกเขาว่าอย่างนี้
ตอนตอน
ข้าวเหนียวญี่ปุ่นคืออะไรวะ
แบบ
เขาปั้นเนาะ
โอ้ข้าวปั้นโอ้หน้าตา
ไม่ใช่ ป้ายมาหมิวป้ายมาวาง พี่วีไล่วันหัวล้ออุ้ยเราจะพูดเสียงดังไม่ได้ว่าเรากินส้มตำพี่แบบใช่ป่ะปกติเราไม่กินนะปลาน้ำปลาลงปลาร้าเนี่ยเรากินเป็นตัว
เราไม่ได้กินเป็นในนี่นะ
ส้มจีดยังไม่ลืมตาเลยลูกเอ้ย7ตัวแน่ โอ้ย
จมจี
พี่
ข้าวอะไรวะ
มันคือเกงเวสปอยนะ
ลูกไร้พ่อซื้อ
เห็นไหม
จบ
ดีแม่ฉันมาด้วยเห็นไหมแม่ฉั
แม่จะมาอีก
นเปลี่ยนเฟซใหม่ไงจำรหัสไม่ได้แล้วให้หลานทำให้ใหม่อยู่
โอ้โห
<laughs> แม่ช่วงนี้ไม่ได้แชร์เลย
นี่กิจการครอบครัวไปเลยเฮ้ย
ใช่ทุกคนนะใครสนใจแคปหน้าจอเลยนะจ๊ะ